ฟะกานะตุรอบันอวลัน ซุมมาอัลกออะลัยฮิลมาฟะซารอตีนานะครับเดิมๆเนี่ยนะฮะแรกๆเนี่ย มันมีที่มาจากดินฝุ่นครับตุรอบนี่คือดินดินฝุ่นนะฮะ หลังจากนั้นเนี่ยก็โดนเทน้ำเข้าไปบนดินฝุ่น ดินฝุ่นนั้นเลยกลายมาเป็นดินเหนียว นะครับ เสร็จ ซุมมะลัมมาตอลัตมุดดะตุบะกาอิลมาอะลัตตีน ตะฆยัรซาลิกะตีนฟะซารอฮะมะอันมัสนูนา ตีนันอัสวัดนะครับ หลังจากที่น้ำนะครับได้เกาะอยู่บนดินนั้นเป็นระยะเวลาหนึ่งนะครับดินนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นดินโคลนสีดำ ขึ้นมานะครับ ซุมมา อัยบะซะฮูบะดะมาซอวะเราะฮูฟะซารอกัลฟัคคอริลลซีละฮูซันซอละนะครับ เมื่อนะครับกลายเป็นดินโคลนขึ้นมาแล้วเนี่ยนะฮะ ก็ได้ถูกทำให้มันแห้งหลังจากที่มีการปั้น ให้เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับ ปั้นให้เป็นรูปเป็นร่างเป็นรูปเป็นร่างเหมือนกับคนเนี่ยนะฮะเป็นเป็นเรือนร่างอย่างนั้นแหละ พอปั้นเสร็จก็ได้ทำให้มันแห้งมันก็จะกลายเป็นกันฟัคคอรเป็นเหมือนกับเครื่องปั้นดินเผาครับ ที่หากเราไปเคาะเนี่ยมันจะมีเสียงก้องออกมานะครับนั่นก็คือ ชั้นใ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 นชั้นนี้ วะฟีฮาดิลอัลตอรฮุวะญัสดุนบิลารูฮ์นะครับในชั้นชั้นนี้เนี่ยนะฮะ ก็คือเป็นเรือนร่างที่ไม่มีวิญญาณนะครับอันนี้คือชั้นแรก คือกระบวนการแรกส่วนกระบวนการที่สองนะครับ นั่นก็คือฟะลัมมาตะกามาลาคอลกุ ญัสดิ นะครับเมื่อนะครับมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะครับครั้นเมื่อมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้ว นะฟะคอฟิฮิรรูฮ์ นะครับอัลลอฮ์ก็นะฮะ เป่าวิญญาณลงไปใน ตัวของท่านนบีอาดัม นะครับ ฟังกอลบะซาลิกัลญัสดุลลซีกานะญะมาดาฮะยาวานา นะครับ เมื่อนั้นนะครับ เรือนร่างที่เป็นวัตถุนะครับแข็งไม่มีชีวิตเนี่ย ก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตขึ้นมา มีอะไรบ้างครับละฮูอิซอม วะละฮมุนวะอะซอบุนวะอุรูกุนวะรูฮุนนะครับก็จะกลายเป็นมีกระดูก มีเนื้อนะครับมีเส้นประสาท มีมีแก่น แก่นนะครับแก่นของทุกๆสิ่งเนี่ยมันจะมีแก่นของมันฮะ วะรูห์มีจิตวิญญาณมีวิญญาณขึ้นมา วะฮิยะฮะกีกอตุลอินซานแล้วก็จะกลายเป็นมนุษย์ที่จริงๆขึ้นมา มนุษย์ที่เราเห็นได้ทุกๆวันนี้นะฮะ เป็นมีเลือดเนื้อขึ้นมานะครับมีชีวิตขึ้นมา